ผึ้งสดๆ ค่ะ ผึ้งสดๆ น่ากินไหมคะ ผึ้งสดๆ ผึ้งในป่า มาค่ะ กินน้ำผึ้งสดๆ กันค่ะ ทำเป็นยาก็ได้นะคะ เวลาเราเจ็บคอ คันคอ กลืนน้ำลายก็เจ็บคอ เรามากินน้ำผึ้งผสมกับมะนาวนี้นะคะ แล้วก็น้ำอุ่นค่ะ มันจะทำให้เราหายได้ค่ะ น้ำร้อนนะคะ แล้วก็น้ำผึ้ง ขั้นตอนต่อไปเราก็ผ่ามะนาว บีบใส่น้ำอุ่นนะคะ เนี่ย ผึ้งก็ยังติดอยู่เลยค่ะ ผึ้งยังติดอยู่ค่ะตอนนี้ นี่ค่ะ ผึ้งก็ยังอยู่อยู่ น่ากินมากเลย หอมหวานอร่อยค่ะ